ทำไงก็ได้ให้อายุยืนยาวนะคะ อย่างแข็งแรง คนจีนศาสตร์จีนเนี่ยพูดเรื่องนี้มานานมากแล้ว
มีคำถามหนึ่งก็คือเทรนด์ที่มาในปีนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก longevity การใช้ชีวิตที่ยืนยาว
อ๋อ
แล้วการใช้ชีวิตที่ยืนยาวที่ปราชญานำเสนอสู่สังคม สู่คนไข้สู่ผู้ที่มารักษาเนี่ยยังไงบ้างครับ
การใช้ชีวิต longevity ศาสตร์แผนจีนเนี่ยก็พูดมานานแล้ว จะเห็นว่าคนจีน คนญี่ปุ่นนะคะ คนไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีรากฐานจากความเป็นคนจีน เขาเชื่อในการดูแลแบบคนจีนวัฒนธรรมจีน เขาจะสอนลูกสอนหลานเขาหรือนะ พอตอนหน้าร้อนนะ หรือต้องกินตัวที่ให้ฤทธิ์เย็นนะพวกซาจิงนะ หรือต้องกินตัวที่ช่วยทำให้ข้างในภายในเย็นคือหล่อห้างกล้วยนะนู่นนี่นั่นเขาอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาอยู่แล้ว อากาศเย็นหรือต้องทำอย่างนี้ฝนตกหรือต้องอย่างนี้ การกินอาหารตามฤดูกาล การนอนนะหรือต้องอย่านอนเกิน5 ทุ่มนะ แล้วถึงประมาณตี 5นะ แล้วหรือออกกำลังกายเพื่อให้พลังชีไหลเวียนทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาอยู่แล้วของคนจีน และนี่คือ longevity อยู่แล้วนี่คือการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายๆตามขึ้นมา
ครับ
แต่ว่าพอเราไม่ได้ฟังเราไม่รู้เราไม่ได้สนใจ และเราไม่ได้ปฏิบัติตามแล้วก็มองโบราณไงแล้วก็มาอุ้ยอะไรเนี่ยมาทำชี่กงอะไรเนี่ยมาอย่างก็หนังจีนเลยอุ้ยขำแต่จริง ๆ แล้วก็ประสานลมหายใจเข้ากับการเดินทางของพลังในร่างกายโอ้โหลึกมาก คือแบบจะออกกำลังกายแบบจะเต้นเพลงจะอะไรง่ายไปเธอต้องเอาลมหายใจจับกับนิ้วกับมือกับนู่นกับนี่แล้วเธอต้องเปล่งออกมาแล้วเธอต้องดันปอดเธอโอ้โหที่จริงแล้วพอศึกษาขึ้นมาจริงๆ longevity ทั้งนั้น ทีนี้ longevity ในมุมของฝรั่งนะในมุมของคนทั่วไปก็คือทำไงก็ได้ให้อายุยืนยาวนะคะ อย่างแข็งแรง คนจีนศาสตร์จีนเนี่ยพูดเรื่องนี้มานานมากแล้ว เพราะว่าเขาจะพูดเสมอว่าการอายุยืนนะไม่ได้หมายความว่าแค่อายุยืน แต่อายุยืนแบบลูกหลานเข็นพาไปห้างเขาไปเที่ยวที่ไหนกัน ลูกหลานก็ขึ้นบนเขาแม่แม่รอกับพี่เลี้ยงก่อนนะแม่ขึ้นไม่ไหวหรอกหรือแม่แม่ก็ต้องนั่งเสลี่ยงไปอะไรอย่างเงี้ยไม่สนุกหรอกเขามองว่าการอายุยืนคืออายุยืนอย่างแข็งแรง อายุยืนแบบไม่ป่วยติดเตียง ไม่ใช่ยืนไปอย่างนั้นอ่ะแต่ไม่มีความสุขไม่มีจิตวิญญาณอะไรอยู่ข้างในเหลือแล้วเขาหมายถึงอายุยืนแล้วไปกับลูกหลาน แล้วยังได้ enjoy life ยังมีพลังชีวิตไปเต้นลีลาศไปทำบุญมีความสุขอยู่กับลูกหลานได้กินได้แชร์ สอนลูกหลานนี่คือ longevity ในแบบศาสตร์แผนจีน และเขามีอยู่แล้ว